อ่าคืออย่างนี้นะ ไอ้คำว่าอย่างนี้คือว่าไอ้หมื่นกับเรื่องเนี่ยบางคนก็มาจากอาคารเดียวกันถูกไหมว่าตึกหนึ่งอาจจะมีคน แล้วบางคนอาจจะเป็นแค่รอยร้าวของผนัง ซึ่งผู้เชี่ยวชาญที่ดูเนี่ยเขาสามารถแยกได้ว่าอันไหนเป็นเรื่องที่ต้องเข้าไปตรวจสอบหรือเปล่างั้นผมว่าหลักการคือ first thing first เอาส่วนที่รุนแรงก่อนเพื่อไปตรวจสอบ ส่วนที่เป็น minor crack เนี่ยเดี๋ยวพอทุกอย่างคลี่คลายก็อาจจะไปช่วยดูให้ได้ไม่มีปัญหาแต่เชื่อว่าจัดตามลำดับความสำคัญครับ แล้วก็ก็เพราะเราไม่สามารถไปตรวจทั้งหมื่นเคสได้นะ ก็จุดไหนที่เป็นรอยแตก ซึ่งมันจะมีฝ้ามีอะไรต่างๆแล้วผมว่าอันหนึ่งที่ท่านอาจารย์เป็นหนึ่งผู้เชี่ยวชาญของเราด้านแผ่นดินไหวก็พูดเลยว่าอาคารในกรุงเทพมหานครเนี่ยกฎหมายเนี่ยออกแบบแข็งแรงกว่าแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นนะ มันก็เป็นเหตุผลหลักเลยว่าทำไมตึก ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยยกเว้นตึกที่กำลังก่อสร้างที่ไม่ได้พังถล่มลงมา ผมเชื่อว่าเรามีความมั่นใจในมาตรฐานอาคารของเรานะ แล้วก็ผมว่าเราต้องสร้างความมั่นใจนี้ให้กับ ทั่วโลกรู้ด้วยว่าภาพที่ออกไปเนี่ยมันเป็นภาพของอาคารถล่มหนึ่งอาคารที่อยู่ระหว่างการก่อสร้าง แต่อาคารอีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่ไม่ได้มีการพังทลายคนยังอยู่ได้ผมว่า